สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะ สิบนาฬิกาสามนาทีโดยประมาณนะครับ ยินดีต้อนรับนักลงทุนทุกท่านเข้าสู่รายการ Stoploss Live นะครับ ทางเพจ Money Club นะฮะ ประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พบกับผมยุวานปิยะตระกูลรัตน์หรือป๊อกเจ็ดนะครับ กับท่านอาจารย์นิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะครับ วันนี้ตลาดหุ้นเปิดมาเริ่มเด้งแล้วนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสองหนึ่ง จุด บวกอยู่ เก้าจุดแปดสอง จุดนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับอาจารย์นิพนธ์กันครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ตลาดก็นะฮะ เราดูวันนี้เราดูเป็น step ไปเลยนะครับ
ครับ
อ่า เซ็ตเนี่ยก็ลงมาตามที่ คือเซ็ตลงได้นะครับตัวดีที่สุดก็คือตรงอ่า บริเวณของ หนึ่งหกสี่แปดเนี่ยนะฮะ คือไม่น่าจะปิดหลุดนะครับหรือได้มากสุดก็หนึ่งหกสามเจ็ดคนละทฤษฎีนะฮะ ถ้าเราใช้ทฤษฎี Dow Theory นะฮะ Dow Theory บอกว่าเอออย่าย้อนหัวที่ผ่านมาแล้วนะฮะอันนี้คือหัวที่เบรกนะครับ ก็คือหนึ่งหกสี่แปดเมื่อวานปิดหนึ่งหกสี่เจ็ดแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าถ้าเรานับทฤษฎี Elliott Wave เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะหนึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะ หนึ่งอยู่ที่หนึ่งหกสามเจ็ดนะครับก็ถือว่า เซตอาจจะปรับฐานจบ cycle ที่สี่ไปแล้วนะครับคือหนึ่ง สอง สาม สี่จบไปละนะฮะ นะครับเว้นแต่การหลุดต่ำกว่าหนึ่งหกสามเจ็ดอันนั้นก็จะกลับมาเป็น sideway นะฮะคือลงไป หนึ่งพันหกร้อย ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ออกแบบนั้นนะฮะอันนี้คือภาพรวมนะครับ ส่วนเรื่องใหญ่ๆในที่ผ่านมาก็จะมี สองสาม เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็ ก็เมื่อวานนะก็คือ เรื่องของ รถหมูคว่ำนะฮะนะครับ รถรถหมูชื่อ พี คิว เอส นะฮะ พี คิว เอส นะครับ รถหมูคว่ำมันแสดงอะไร
รถ
รถหมูคว่ำเลยนะฮะ
รถหมูความ
คือเปิดมาดูดีหมดนะฮะ นะครับ underwrite ดีทุกอย่างดีหมด สิบห้าจุดแปด ลงมาก็คือคนจองก็ขาดทุนได้มานะฮะก็เรียกรถหมูคว่ำนะฮะ ซื้อกันไปนะครับ นะครับแล้วก็โดนหักหลังอะนะฮะแล้วก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ หรือว่าไม่สบายใจเรื่องเจมา เจ เอ็ม ที ซิงเกอร์ก็ไม่ทราบนะครับ ไม่รู้เรื่องอะไรแต่มันแสดงว่าเนี่ย หุ้นตัวเนี่ยนะบอกมันแสดงถึงคุณภาพของนักนักลงทุนบ้านเราเลยนะ
ครับ
อ่ะเรามาดูกันนะ พี คิว เอส นะครับเรามาดูเลยแล้วเราเราจะเข้าใจว่าโอ้โห เก็งกำไรกันอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> คือตลาดมันไม่ใช่ตลาดลงทุนจริงๆนะเนี่ยนะฮะ เราเราจะได้เข้าใจนะครับเมื่อวาน พี คิว เอส ตัวเดียวเทรดไป เก้าพัน ล้านนะ นะครับ พี คิว อะไรนะ S นะฮะ พี คิว เอส นะฮะ เรามาดูกันหน่อยนะฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ เชื่อมเลย เก็งกำไรอะไรกันขนาดนี้ใช่ไหม มัน มันก็เก็งได้แหละแต่มันก็ต้องยอมรับความผิดพลาดของตัวเองนะครับ อ่านะครับมี เนี่ยดูทุนจดทะเบียนนะครับ ทุนราคาพานหนึ่งบาทหกร้อย มีทุนหกร้อยเจ็ดสิบล้านบาทนะนะครับหกร้อยเจ็ดสิบล้านบาท ก็มีหกร้อยเจ็ดสิบล้านหุ้นนะครับ พูดถึงว่าหกร้อยเจ็ดสิบล้านหุ้นเนี่ยถ้าเอาราคาจองนะบอกไปคูณเนี่ยนะครับ ก็ประมาณเอาคือคุยง่ายแล้วกันห้าบาทนะฮะ ก็ประมาณ สามพัน ล้านใช่ไหม แล้วเมื่อวานมันเทรดกันเท่าไหร่ฮะ เก้าพัน ล้านเนี่ย <laughs> มันเทรดเกินพาคือมูลค่าหุ้นที่มีอยู่ นะครับก็ถือว่าสมควรแล้วนะครับที่เก็งกำไรกันจนไม่ได้ดูอะไรเลยนะฮะ ก็สมควรตายต้องบอกว่าสมควรตายนะฮะ นะครับ ก็ต้องรับกรรมไปเองนะฮะ นะครับเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของ ของวันนี้นะฮะ ก็ต้องดูอยู่ดีนะครับ คือเรื่องของ หุ้นนะฮะ ตัวหนึ่ง นะครับที่วันนี้ก็จะมีนักวิเคราะห์บางคนที่ให้ short ก็จะบอกว่าอ้าว นะครับ short แล้วก็บอกเมื่อวานเราก็บอกอาจจะ short อะไรต้องบอกให้ชัดนะ จะให้ short หุ้นอะไรต้องบอกให้ชัดนะแต่เรามองว่าตลาดมันไม่ได้ลงถ้า short ต้องบอกว่า short หุ้นอะไรนะคือก็มองตลาดลงนะฮะก็มองตลาดลงแบบแบบ bias แบบอคติ นะครับแต่พี่คิดว่าตลาดมันลงจบแล้วล่ะเดี๋ยวมันจะขึ้นเดือนหน้านะฮะ ขึ้นไปได้ดีหรือไม่ดีอีกเรื่องนะแต่การลงระลอกเนี่ยจากการปรับฐานเนี่ยที่บอกว่ามันควรจะได้สัดส่วนนะประมาณสักห้าสิบจุดซึ่งเมื่อวานมันได้ไปแล้วนะ แล้วมันก็ควรจะเป็นแถวแถว bottom อ่ะนะครับ มันไม่ใช่ short นะฮะก็เรื่องต่อมาก็คือเรื่องเดลต้านะฮะเดลต้านี่ก็จะมีประเด็นของการ กำไรนะฮะที่ตกมานะฮะเรามาดูเลยก็ได้นะครับ แล้ว หลังจากนั้นก็ไปคิดเอาเองแล้วกันนะครับ เดลต้าประกาศกำไรออกมานะฮะรวมทั้งปีนะฮะสิบสองธันวาแล้วเนี่ยก็คือสิบสองบาท สิบสองจุดสามศูนย์ บาทต่อหุ้นนะครับ อ่าส่วน พี อี นะครับอ่า พี อี ตรงนี้แปดสิบห้าเนี่ยก็ต้องคำนวณใหม่นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นตัวเลขแค่สามสิบกันยาถ้าเอาสิบสองกันยาไป พี อี จากเจ็ดสิบแปดตรงเนี้ยนะครับ เจ็ดสิบแปดของปีที่แล้วเนี่ยก็จะเหลือสี่สิบเอ็ด นะฮะคือกำไรของเขาโตทำให้ทำให้อ่าทำให้ตัวของ พี อี มันก็ลดลงมาด้วยเพราะกำไรโตนะฮะ ก็ก็ก็คิดง่ายๆนะฮะเอาเจ็ดบาทเก้าสิบมานะครับกับตัวนี้แล้วก็คูณสิบสองบาทเข้าไปก็จะเป็นหารสิบสองนะฮะ นะครับแล้วก็ จะประหยัดแต่อย่างก็จะประมาณ พี ประมาณสี่สิบเอ็ดก็ถือว่ายังสูงอยู่นะฮะยังสูงอยู่นะฮะแต่ประเด็นสำคัญก็คือการ split par นะ การ split par เนี่ยจะไม่เกี่ยวกับ พื้นฐานนะฮะ แต่จะเป็นการนะฮะการ split par นะครับ ไปดูเดลต้านะฮะ การ split par ก็จะเป็นเรื่องของอ่า การทำให้รายย่อยเข้าถึงนะเข้าถึงราคาหุ้นได้มากขึ้นนะฮะ split par แปลว่าจาก จาก par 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 หนึ่งบาทนะเดลต้าเนี่ยแต่เป็น par สิบตังค์เลยนะ นะครับถ้า par หนึ่งบาทก็ตรงนี้ก็โตมาเก้าร้อยหกสิบสี่เท่านะ par หนึ่งบาทนะคือเจ้าของรวยเลยนะ แต่ถ้า split par นะฮะก็จะเหลือเก้าสิบหกบาทนะครับ ประเด็นปัญหาก็คือว่าไม่ได้ทำให้ พี อี สี่สิบเอ็ด มันเพิ่มขึ้นลดลงนะครับ แล้วก็แพงหรือไม่แพงเนี่ยต้องไปพูดกันเรื่องแนวโน้มการเติบโตของกิจการบริษัทซึ่งเราบอกแล้วว่า เดี๋ยวพอมันขึ้นมาเนี่ย ประกาศกำไรออกมาก็จะทำให้หลายๆคนหน้าแตกอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักวิเคราะห์ก็จะ bias ให้ขายนะ นะครับก็ เราคิดว่า bias นะนะฮะ แต่เราไม่สนใจหรอกเราดูตามสัญญาณทางเทคนิคนะครับว่าการ split par เนี่ย มันเคยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะเกิด split par มันจะมีสองแบบนะครับก็คือเล่นก่อน split หลัง split ไม่เล่น ตายไปเลยนะฮะแบบบ้านปูนะฮะ หรือว่า ก่อน split จะไม่เล่นเพราะหุ้นขึ้นมาแล้วแล้วหลัง split ค่อยเล่นฮะแต่ไอ้ตัวเนี้ยพูดยากมากเพราะว่าเขา control หุ้นได้อยู่นะครับเนื่องจากว่ามันมี turnover risk ค่อนข้างต่ำนะฮะมันจึงสามารถที่จะเล่นแบบไหนก็ได้นะครับ ประเด็นสำคัญก็คือว่า turnover risk มันอาจจะออกมานะหมายถึงว่าหุ้นที่อยู่ในมือเจ้าของเดิมอ่ะก็จะขายออกมาก็ได้นะครับ อันนั้นก็ จะทำให้ ราคาหุ้นนะครับมันอาจจะเป็นการ เพราะสังเกตดูหุ้นส่วนใหญ่นะพอ split ปง split par เลยเสร็จแล้วก็จบรอบเนอะไหมฮะจบรอบแล้วจบแล้วไม่มีอะไรเล่นแล้วนะครับ split par เป็นการเก็งกำไรที่ขั้นสูงสุดนะครับ ไปถึงว่าขั้นสูงสุดของการขึ้นของราคาหุ้นแล้วล่ะประมาณนี้นะฮะ ก็แนวก็ประมาณนี้นะครับแนวประมาณนี้นะครับ ในเรื่องหุ้นก็จะมีอยู่สองเรื่องเรื่องที่สามก็คือเรื่องของกลุ่มเจมานะครับยกตัวอย่างให้ดูสักตัวหนึ่งนะครับก็คือซิงเกอร์นะฮะ ไม่ใช่โซนขายแล้วนะครับ ไม่ใช่โซนขายแต่ก็ไม่ใช่โซนซื้อนะครับ บางคนก็ไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไรนะฮะ คือยังไม่ใช่จังหวะของการซื้อที่ดีของคนที่ยังไม่มีหุ้นนะครับ แต่อาจจะเป็นจังหวะซื้อที่ดีของคนที่ short against port มาดูตัวอย่างซิงเกอร์นะฮะ การเล่นหุ้นเรามีหน้าที่ฮะ นะครับ ถ้าเราดูว่าเราเราต้องตอบคำถามว่าซิงเกอร์เป็นหุ้นดีไหม ก็คือดีนะครับ ในระบบของเราเนี่ยนะครับ เราก็แนะนำให้ขายซิงเกอร์มาตั้งแต่ห้าสิบสี่บาท นะครับ ห้าสิบสี่ตอนนี้ลงมาสิบแปดอ่ะสิบแปด สาม ห้าสี่โดยสรุปก่อนนะครับว่าใครคิดจะขายกลุ่มเจมาแถวเนี้ย คือคุณเล่นหุ้นไม่เป็นแล้วอะนะครับ บริษัทมันไม่ได้เจ๊งนะ นะครับลงมาเพราะอะไรเราก็ไม่อยากรู้นะฮะแต่เรารู้ว่ามันลงมาเยอะแล้วนะครับ แล้วมันก็ต้องใช้เวลาในการกลับตัวขึ้นนะอีกนาน นะครับ คนที่มีสิทธิ์ซื้อหุ้นแถวนี้ก็คือใครนะคือคนที่ขายมาแล้วนะครับ ขายมาจากข้างบนนะสมมติขายจากเรามาที่ราคาห้าสิบสี่บาทนะครับ สมมติป๊อกนะขายไปได้เงินมาสามล้านใช่ไหม ขายไปที่ห้าสิบสี่บาทได้เงินมาสามล้านนะฮะ ก็เอาเงินหนึ่งล้านมาซื้อตรงนี้นะครับ หมายถึงว่า short against port ไปนะฮะ หนึ่งหุ้นเนี่ยสมมติว่าหมื่นหุ้นหมื่นหุ้นนะครับ เรากลับมาซื้อหุ้นหมื่นหุ้นตรงเนี้ย ก็จะเหลือเงินหน้าต่างอีกสองเท่าเพราะมันลงมาลงมาสามเท่าใช่ไหมครับ จากห้าสี่ลงมาสิบแปด สิบแปด สาม ห้าสี่ สามแปด ยี่สิบสี่ก็มาห้าสี่ใช่ไหมครับ คนที่จะซื้อหุ้นซิงเกอร์ได้เนี่ยก็คือคนที่เล่นถูกจังหวะนะฮะก็คือคนที่ขายมาจากห้าสี่ ห้าสิบแล้วมาซื้อกลับโดยจำนวนหุ้นเท่าเดิมเขาเรียก short against port ในหุ้นที่พื้นฐานดี เขาไม่ได้เจ๊งนะ ไม่ได้เจ๊งนะครับ มันอาจจะลงต่อไปอีกก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราขายจากห้าสี่ไง แล้วเราไม่ได้มาซื้อทั้งหมดนะ เราซื้อเท่าจำนวนหุ้นที่เราซื้อเพราะเราเป็นนักลงทุนระยะยาวนะฮะ ก็เป็นจังหวะที่นักลงทุนระยะยาวเนี่ยก็จะเข้ามาซื้อนะครับ แต่คนซื้อใหม่เนี่ยอย่าเพิ่งซื้อนะครับเพราะว่า มันจะต้องใช้เวลาที่จะกลับตัวที่เป็นขาขึ้นตามสไตล์ของหุ้นเนี่ยอีกนานพอสมควรกว่ามันจะขึ้นกลับขึ้นไปอาจจะเป็นสองปีสามปี นะครับแต่นักลงทุนระยะยาวอยู่แล้วเนี่ยไม่เป็นไรไงนะครับสมมุติรอบก่อนมานะฮะ มาจากสิบสี่บาทขายไปที่ห้าสิบสี่บาทนะครับ ขายเสร็จแล้วเนี่ยก็เป็นกำไรเยอะนะฮะ ขายเสร็จแล้วก็ กลับมาซื้อกลับด้วยจำนวนหุ้นที่เท่าเดิมที่สิบแปดบาทเห็นไหมฮะ ได้จำนวนหุ้นกลับมาเท่าเดิมได้เงินอยู่ในกระเป๋าสมมติว่าขายไปสามล้านก็อยู่ในกระเป๋าสองล้านอย่างเงี้ย ก็เพราะฉะนั้นจังหวะเนี่ยมันจะมีจังหวะของการซื้อก็ไม่ใช่จังหวะของคนทุกคนนะฮะ time frame มันก็ลงมาเป็นขาลงแล้วนะฮะเป็นขาลงก็เหมือนกับตอนเป็นขาขึ้นนะครับ ก็คือรอเมื่อไหร่ว่าจะขึ้นก็เหมือนก็รอว่าเมื่อไหร่ว่าจะลงนะครับ ก็จะลงต่อไปอีกอะไรก็เรื่องของมันละ นะครับนักทุนยาวถ้าจะซื้อก็ต้องไปดูงบนะฮะ ไปดูฐานะบริษัทอนาคตของบริษัทว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่แนะนำให้ฟังว่าถ้าคุณจะอยู่ในตลาดหุ้นต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็น เจ มาร์ท นะฮะ เจ มาร์ท นี่เราก็ขายมาแล้วจากข้างบนนะครับ เจ เอ็ม ที ต้องบอกว่าไม่ใช่เวลาขายแต่ซิงเกอร์สวยสุดเพราะว่ามันเป็นขาลงแล้วนะฮะ นะครับ เจ มาร์ท ก็ลงมายี่สิบแปดบาทนะครับลงมาเจ มาร์ท ได้เราก็ขายจากข้างบนนะครับ ประมาณก็ ห้าสิบสี่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ลงมายี่สิบแปดบาทก็ไม่ใช่ที่ขายแล้วอะนะฮะ แต่ไม่ใช่ไม่ถึงว่ามันจะไม่ลงไปอีกนะ นะครับมันลงไปอีกก็ อ่าก็ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรานะฮะ ถ้าเราจะซื้อถ้าเรา short against port ไปอันนี้ก็ short ไปอัตราส่วนก็หนึ่งต่อสอง หกสิบลงมาซื้อสามสิบนะฮะแล้วก็ซื้อแล้วพอเลยนะแล้วถือยาวนะครับส่วนคนอื่นน่ะยังนะฮะ ยังไม่ใช่นะครับ อ่าสวยๆก็รอเส้นสองร้อยวันจะลงป่ะไม่รู้นะสองร้อยวันเนี่ยสองร้อยมันเนี่ยนะฮะ สิบสี่บาทเนี่ยอันนี้ก็สวยลงอีกก็ซื้ออีกมันยังลงได้อยู่นะครับ หรือหรือว่าไม่ลงแล้วก็ไม่ใช่จังหวะของการซื้อหุ้นกลุ่ม เจ มาร์ท นะฮะแต่ไม่ใช่จังหวะขายแล้วล่ะนะครับ ถ้าใครมาขาย เจ มาร์ท ไม่ถึงว่าซื้อข้างบนแล้วจะมาขายแถวนี้คัดล็อตคิดทำอะไรเนี่ย มันไม่ควรคิดทำแล้วนะครับแต่จะทำหรือไม่ทำก็เป็นเรื่องของนักลงทุนเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของกลยุทธ์ที่ ที่มาอธิบายให้ฟังว่าการลงทุนระยะยาวก็ทำกันยังไงคนเก็งกำไรทำยังไงนะฮะ ก็เมื่อวานก็เห็นแล้วนะครับหุ้นที่เก็งกำไรกันจนกระทั่งกลับบ้านไม่ถูกนะฮะ นะครับ พี คิว เอส นะครับ เอาว่าตายกันไปทั้งเมืองเทรด เก้าพัน ล้านนะเพราะเมื่อวานไม่ได้เทรดน้อยๆนะ
ครับ
วันนี้เรามีแนะนำหุ้นนะครับเออวันนี้แปลกนะไอ้นี่ขึ้นมาเลย โอ เอส พี โอสถสภานะครับ กับคาราบาวนี่ คงกำไรดีมั้ง เปิดกระโดดเลยนะครับนะฮะในในตลาดหุ้นที่มีปัญหาหุ้นดีก็มีนะฮะ Advance เนี่ยก็เป็นตัวหลักแล้วล่ะเป็นขาขึ้นแล้วล่ะนะครับ Advance เนี่ยเป็นขึ้นแล้วนะครับ วันก่อนลงมาก็ค่อยๆไต่ขึ้นแล้วนะครับก็เอาว่ามีคนเก็งกำไรแล้วนะฮะ วันนี้เราได้นำ I ไอ ที ซี นะครับ ไอ ที ซี เออมันเหมือนเหมือนมันดูดีกว่า เอ เอ ไอ ยังไงก็ไม่รู้นะ นะฮะ ไอ ที ซี ก็ขึ้นมาค่อนข้างที่จะดีวันนี้มีแนะนำนะครับ ไอ ที ซี นะครับ ส่วนตลาดก็ยังไม่มีอะไรก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ หุ้นก็ยังประกาศผลการดำเนินงานการออกมาอะไรก็แล้วแต่นะครับยัง ยังไม่ได้ เสด็จน้ำนะฮะแต่คิดว่าหุ้นจะซึมไปถึงสิ้นเดือนนะ ก็เป็นจังหวะของการที่ซื้อนะครับ เข้าไปซื้อหุ้นรายตัวที่ลงมาปรับฐานแล้วนะครับแล้วก็ เดือนหน้าก็น่าจะขึ้นนะครับ เดือนหน้า ตลาดน่าจะขึ้นนะครับขึ้นมากแค่ไหนก็แล้วแต่ว่าเรายังไม่เห็นว่ามันลงถึงไหนมันโดนหนักขนาดไหนนะฮะ ครับก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องของปั๊มน้ำมันก็ไม่ต้องไปยุ่งมากหรอกครับค่าการตลาดไม่ได้เก็บเงินเข้ากองทุนอะไรก็เล่นวันเดียวนะครับ แล้วก็เลิกเป็นข่าวที่เล่นวันเดียวแล้วก็เลิกครับ ของเราก็พอร์ตว่างอยู่นะครับใครเห็นหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจจะซื้อก็ค่อยๆเข้าไปซื้อนะครับ
ครับ
ประมาณนี้วันนี้ก็เล่าให้ฟังนะจะได้ นักลงทุนจะได้เรียนรู้นะครับว่า มันเป็นยังไงมันเป็นอะไรได้บ้างแล้วเราควรจะทำอะไรนะฮะ นะครับ
ครับ โอเคครับอาจารย์ครับ วันนี้ประมาณนี้นะครับอาจารย์ครับ
ได้ครับ
นะครับ ขอบคุณอาจารย์นิพนธ์มากครับสำหรับข้อมูลความรู้การลงทุนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมรับฟังรายการ Stoploss Live ทางเพจ Money Club นะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ยูวานปิยะตะกุรัตน์ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ